ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ กระผมนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ให้มาร้องเรียนต่อคณะกรรมการปปช.และเลขาธิการปปช.เพื่อขอให้สอบสวน เจ้าหน้าที่ของรัฐกับพวก รวมถึงนักการเมืองที่เกี่ยวข้องทุกราย กรณีปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริตหรือไม่ ซึ่งเป็นกรณีที่ไม่เพิกถอนโฉนดเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ตามที่นายพรพจน์เป็นพาด อธิบดีกรมที่ดิน ซึ่ง ไม่มีการเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดงนั้น ทางสมาพันธ์คนงานรถไฟได้มีหนังสือถึง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อ ส่ง ไปยังรัฐมนตรีและระบุอย่างชัดเจนว่ามติของคณะกรรมการตามมาตรา 61 ซึ่งมีมติดังกล่าวนั้นเป็นการละเมิดคำตัดสินของศาลฎีกาและขัดต่อ พระราชโองการของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 นั่นเอง ซึ่งกรมที่ดินอยู่ภายใต้การบริหารงานของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในวันนี้ผมจึงมาส่งหนังสือถึงคณะกรรมการปปช.และเลขาธิการปปช.ทุกท่านเพื่อขอให้สอบสวน เจ้าหน้าที่ของรัฐในกรณีดังกล่าวและก็ขอให้สอบว่าผิดประมวลจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ นี่เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองได้มาเร่งรัดติดตามการสอบสวนนางพรพิษเพชรเจริญกรณีสร้าง อนุมัติห้องประชุมผิดแบบจำนวน 113 ห้อง ของการก่อสร้างอาคาร รัฐสภาแห่งใหม่ซึ่งเป็นเวลาเนิ่นนานกว่า 2 ปี 5 เดือนแล้ว และฝ่ายเลขานุการนั้นมีความเป็นกลางหรือไม่มีการช่วยเหลือกันหรือไม่จึงมาส่งหนังสือถึงคณะกรรมการปปช.ทุกท่านและเลขาธิการปปช.รวมทั้งประธานคณะอนุไต่สวนในเรื่องนี้เพื่อให้เร่งรัดการสอบสวนการทุจริตการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ในกรณีนี้โดยด่วนและขอให้ตอบภายใน 15 วันขอขอบคุณ เชิญน้องก่อน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่ ตามสบาย